สวัสดีคุณผู้ชมเพจ ThaiNews ทุกท่านนะคุณผู้ชมครับ ขณะนี้เรากำลังรายงานกันอยู่บริเวณ จุด standby นะครับของนักข่าวที่ทางโรงพยาบาลเขาได้มีการจัดเตรียมเอาไว้ให้นะครับก็คือบริเวณโรงพยาบาลวชิรพยาบาล อ่ะตอนนี้ก็มีการจัดเตรียมพื้นที่กัน เล็กๆน้อยๆนะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมขออนุญาตเคลื่อนตำแหน่งนิดนึง อ่ะคุณผู้ชมครับ อันนี้คือจุดบริเวณที่ผู้ชมเห็นกันอยู่ในขณะนี้ก็คือจุดที่มีการถล่มลงมาไม่ใช่ถล่มต้องบอกว่าเป็นการทรุดตัวลงของถนนบริเวณสามเสนตรงนี้นะที่คุณผู้ชมน่าจะทราบข่าวกันมาวันถึงสองวันที่ผ่านมา เหตุการณ์นี้ไม่ได้มีผู้เสียชีวิตนะคุณผู้ชมครับในส่วนของตอนนี้เนี่ยก่อนหน้ามีการเทปูนลงไปตามแผนงานเมื่อวานที่เราได้มีการรายงานให้คุณผู้ชมได้รับฟังกันไปนั่นเองครับ เดี๋ยวขออนุญาตคุณผู้ชมสักครู่นะเดี๋ยวผมขอ เตรียมข้อมูลนิดนึงแล้วก็ ใครมีคำถามอะไรนะครับฝากไว้ได้เลยก็ผ่านคอมเมนต์เหมือนเดิม อันนี้จะเป็นภาพมุมกว้างนะผู้ชมต้องบอกว่าตั้งแต่เหตุการณ์เมื่อวานที่ผ่านมานะ ตอนนี้ก็ไม่มีนักข่าวอยู่ในบริเวณตรงนั้นเลยเนื่องจากว่าเป็นการไม่ขัดขวางการทำงานของทางเจ้าหน้าที่นะครับที่เขาจะต้องมีการขนในส่วนของรถต่างๆเพื่อเข้าออกไปยังจุดที่มีการทรุดตัวของถนนนะครับไม่ว่าจะเป็นรถแบ็คโฮรถขนปูนนะครับรวมถึงรถอื่นๆ ในส่วนของเมื่อวานที่ผ่านมาก็จะมีในส่วนของการรถไฟฟ้า ของประเทศไทยนะรฟม.ได้มีการชี้แจงนะครับถึงกรณีที่เกิดขึ้นว่ามันเกิดจากอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวผมจะทำการสรุปให้ผู้ชมได้รับฟังกันนะครับ เมื่อวานที่ผ่านมานายการประชนอุดมภักดีนะครับผู้ว่าการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยได้มีการจัดแถลงข่าวกรณีเกิดเหตุถนนทรุดตัวหน้าโรงพยาบาลวชิรพยาบาลเขตดุสิตนะครับว่ารฟม.ต้องขออภัยทั้งผู้ป่วยและผู้ใช้บริการโรงพยาบาลวชิรพยาบาลและพี่น้องประชาชนรวมทั้งที่อยู่บริเวณสามเสนนะครับและบริเวณใกล้เคียงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นพร้อมยืนยันจะดูแลในทุกเรื่องอย่างเต็มที่นะครับ สำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงประมาณเวลาตีห้านะครับของวันที่เกิดเหตุมีประชาชนพบเห็นว่าพื้นถนนนะครับได้มีการลดต่างระดับรถยังคงวิ่งได้นะครับและผิวถนนไม่ได้เรียบก่อนที่เวลา ห้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับเริ่มมีน้ำขังบนถนนจนทำให้ตำรวจจราจรในพื้นที่นะครับปรับลดลงเหลือหนึ่งช่องจราจรและในขณะที่เกิดเหตุนะครับได้มีการประสานกับทางการประปานครหลวงว่ามีน้ำรั่วไหลแต่การแก้ไขนะครับยังไม่ได้ทันท่วงที จนกระทั่งในเวลา เจ็ดนาฬิกานะครับเริ่มมีการพังทลายของพื้นผิวถนนลงไปต่อเนื่องนะครับพบดินและน้ำหายลงไปเกือบ ยี่สิบ เมตรพบดินได้เข้าไปในโครงสร้างของสถานีรถไฟฟ้านะครับและยังไปยังห้องส่งผู้โดยสารและบางส่วนนะครับได้เข้าไปในตัวอุโมงค์ซึ่งขณะนี้ดินและน้ำยังสะสมอยู่ในสถานีอันนี้คือก่อนหน้านะผู้ชม ทางนี้นะครับทางรฟม.ไม่ได้ไม่นิ่งนอนใจนะครับแต่ต้องขอเวลาให้ผู้เชี่ยวชาญทุกด้านเข้ามาตรวจสอบในรายละเอียดซึ่ง สิ่งที่ดำเนินการเบื้องต้นนะครับคือจะพยายามหยุดการเคลื่อนของดินและหยุดการพังทลายของดินเพิ่มเติมทั้งนี้ก็มีการสันนิษฐานนะครับเบื้องต้นว่าอาจเกิดจากสภาพของดินบริเวณนี้รวมกับน้ำที่อยู่ใต้ดินทำให้สภาพของดินมีการเปลี่ยนพฤติกรรมเอ่อเปลี่ยนพฤติกรรมนะครับเป็นลักษณะพิเศษซึ่งดินและน้ำที่ทำให้เป็นลักษณะพิเศษมีผลให้ตัวของถนนนั้นมีการทรุดลงไปนะครับส่งผลให้ท่อประปามีการชำรุดและทำให้ดินเสียเสถียรภาพมากขึ้นทั้งนี้นะครับยืนยันว่าจากวันเมื่อวานเป็นต้นมานะครับไม่เกินสองสัปดาห์ก็จะเร่งขึ้นผิวถนนให้เกิดการสัญจรตามปกติได้ ในส่วนของวันนี้เองคุณผู้ชมก็ต้องมีในส่วนของ ทางฝั่งผู้กำกับสน.สามเสนนะครับได้มีการแบ่งการทำคดีเหตุถนนทรุดออกเป็นสองส่วนไม่ชัดนะครับว่าดำเนินคดีใครข้อหาใดเพราะต้องรอสรุปสาเหตุเพื่อพิจารณาก่อนนะครับ พันตำรวจเอกชายวุฒิชาญโอรานนะครับผู้กำกับสถานีตำรวจนครบาลสามเสนได้มีการเปิดเผยนะครับว่า ในขณะนี้ตำรวจอยู่ระหว่างการรวบรวมข้อมูลเพื่อดำเนินคดีกับผู้ที่เกี่ยวข้องโดยแบ่งออกเป็นสองส่วนนะครับส่วนที่หนึ่งคือสร้างความเสียหายส่วนบุคคลส่วนที่สองคือความเสียหายซึ่งเกิดขึ้นกับอาคารของสถานีตำรวจนครบาลสามเสน เบื้องต้นนะครับพบผู้เสียหายเข้ามาลงบันทึกประจำวันไว้ประมาณ สี่ถึงห้า คนส่วนใหญ่เป็นเจ้าหน้าที่ซึ่งพักอาศัยอยู่ภายในแฟลตตำรวจและ เพราะว่าทรัพย์สินภายในห้องพักนะครับและรถยนต์ที่จอดทิ้งไว้ได้รับความเสียหาย ส่วนความเสียหายที่เกิดขึ้นกับสถานีตำรวจนะครับรองผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลสามเสนได้ลงบันทึกประจำวันเอาไว้นะครับแต่ก็ต้องมีลงบันทึกประจำวันทุกวันเพราะความเสียหายที่เกิดขึ้นในแต่ละวันนั้นแตกต่างกัน ซึ่งการจะดำเนินคดีกับผู้ที่เกี่ยวข้องขณะนี้ยังไม่สามารถที่จะตอบได้นะครับว่าจะดำเนินคดีในข้อหาอะไรและต้องดำเนินคดีกับใครเนื่องจากจะต้องมีการรวบรวมพยานหลักฐานและรอการสรุปข้อมูลจากผู้เชี่ยวชาญด้านวิศวกรรมนะครับที่พิสูจน์หาสาเหตุว่าเหตุการณ์ครั้งนี้เกิดขึ้นจากอุบัติเหตุหรือความประมาทจากการทำงานของเจ้าหน้าที่โดยกระบวนการทั้งหมดนะครับจะสามารถเพิ่มขึ้นได้ก็ต่อเมื่อการซ่อมแซมพื้นผิวถนนดำเนินการเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยหลังจากนั้นนะครับจะมีการเรียกผู้ที่เกี่ยวข้องให้เข้ามาให้ข้อมูลอีกครั้งหนึ่งครับ ในส่วนของผู้ช่วยศาสตราจารย์ธเนศวีระศิรินะครับที่ปรึกษาสภาวิศวกรรมสถานแห่งชาติประเทศไทยนะเปิดเผยถึงแนวทางในการปิดหลุมขนาดใหญ่ที่เกิดจากการทรุดตัวของดินบริเวณจุดก่อสร้างรถไฟฟ้าใต้ดินสายสีม่วงใต้นะครับช่วงสัญญาที่หนึ่ง ด้านหน้าโรงพยาบาลวชิรพยาบาลว่าตั้งแต่เมื่อช่วง เก้านาฬิกาที่ผ่านมานะครับเจ้าหน้าที่ได้ทยอยเทคอนกรีตลงไปในหลุมโดยมีการตั้งเป้าหมายนะครับว่าอาจจะใช้คอนกรีต หนึ่งพัน ลูกบาศก์เมตรหรือ สองพันสี่ร้อย ตันเพื่อปรับระดับพื้นให้สูงขึ้นมาเป็นฐานประมาณ สอง เมตร หลังจากที่เมื่อวานที่ผ่านมานะครับได้เทคอนกรีตลงไปอุดรูรั่วในหลุมป้องกันการเคลื่อนตัวของดินแล้วซึ่งแม้จะมีการเทคอนกรีตบางส่วนให้ไหลเข้าไปตามช่องของอุโมงค์ก็ไม่เป็นปัญหาเพราะถือว่าเป็นการป้องกันน้ำไม่ให้ไหลเข้ามาในอุโมงค์ จากนั้นนะครับจะมีการรอให้แห้งประมาณ สามสิบ นาทีก็จะสามารถวางกระสอบทรายและถมดินให้สูงเสมอหรือใกล้เคียงกับระดับดินที่อยู่ใต้ท้องอาคารสถานีตำรวจนครบาลสน.สามเสนได้ซึ่งก็จะส่งผลให้ตัวอาคารมีความมั่นคงแข็งแรงและปลอดภัยมากขึ้น นอกจากนี้นะครับยังได้รับการสนับสนุนเครื่องวัดความลาดเอียงของตัวอาคารจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์รวมถึงมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ยังได้มีการนำเครื่องเก็บรายละเอียดภูมิประเทศด้วยแสงเลเซอร์อัตโนมัติความละเอียดสูงหรือ ที ดี ที ดี สแกน นะครับมาติดตั้งในพื้นที่ด้วยซึ่งก็จะช่วยทำให้เห็นสภาพแวดล้อมโดยรอบชัดเจนมากขึ้นรวมถึงเห็นความลาดเอียงและการทรุดตัวของอาคารด้วย ส่วนที่มีการคาดการณ์กันนะครับว่าจะเกิดฝนตกในพื้นที่กรุงเทพเบื้องต้นนะครับเจ้าหน้าที่ได้มีการเตรียมแนวทางไม่ให้น้ำไหลเข้าไปในอุโมงค์ในหลุมเรียบร้อยแล้วนะครับโดยจะใช้กระสอบทรายวางเบี่ยงทางน้ำให้ไหลไปทางทิศทางอื่นแทนนะครับสิ่งที่น่ากังวลที่สุดในตอนนี้คือตัวอาคารสน.สามเสนซึ่งมีสายไฟยาวประมาณ สิบสองถึงสิบห้า เมตรดึงรั้งตัวอาคารอยู่สองฝั่งบริเวณรอยร้าวที่บริเวณฐานล่างนะครับจึงจำเป็นต้องใช้เทคนิคทำให้หย่อนก่อนตัดสายไฟออกเพื่อให้เกิดความปลอดภัยเพราะหากตัดทันทีนะครับก็จะเสี่ยงให้เกิดแรงดีดที่ไปส่งผลกระทบกับตัวอาคารได้จึงต้องมีการดึงรั้งสายไฟเอาไว้ก่อนจะตัดทั้งชุดเพราะจะทำให้เกิดการสะบัดและต้องรีบแก้ไขก่อนที่ฝนจะตกลงมานั่นเองครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตดูคอมเมนต์นิดนึงนะแล้วก็เช็คเสียง คร่าวๆก่อนนะครับ เผื่อว่าเสียงมันไม่ติด คร่าวๆก่อนนะครับ เผื่อว่าเสียงมันไม่ติด โอเค ตอนนี้เสียงชัดเจน ไม่มีคอมเมนต์เข้ามานะคุณผู้ชมถ้าเกิดมีคอมเมนต์มีคำถามอะไรในส่วนของประเด็นที่เกิดขึ้นนะครับรวมถึงข่าวสารอื่นๆเนี่ยคุณผู้ชมสามารถที่จะแจ้งเข้ามาได้เลยนะเดี๋ยวผมจะทำการตรวจสอบให้แล้วก็รายงานให้ผู้ชมได้รับทราบไปพร้อมๆกันนะครับ ไม่มีคอมเมนต์เข้ามานะ อากาศค่อนข้างร้อนพอสมควรแต่ก็ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ก่อนนะว่าก่อนหน้านี้เองเนี่ยมันดูจะฟ้าครึ้มๆนะครับดูสถานการณ์จะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เช่นเดียวกับในตอนนี้ที่ผมเนี่ยกำลังรายงานอยู่ กลางแดดเลยนะต้องบอกว่าเรากำลังรายงานกันอยู่บริเวณ กลางแดดแต่แดดมันไม่ได้แรงเท่ากับเมื่อวานที่ผ่านมานะครับเมื่อวานต้องบอกว่าแดดร้อนมาก การทำงานของเจ้าหน้าที่เนี่ยก็เรียกว่าเหนื่อยมากนะครับ เพราะว่าต้องสู้กับสภาพอากาศที่ร้อนระอุแต่ในส่วนของวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าฟ้าค่อนข้างที่จะครึ้มพอสมควรและก่อนหน้านี้เองนะมีลมพัดค่อนข้างที่จะแรงพอสมควรนะครับกังวลว่าน่าจะมีฝนตกลงมา ตอนนี้ก็ดีขึ้นมานิดนึงนะครับแต่ก็ต้องรอดูสถานการณ์กันไปซึ่งตามที่ผมได้มีการแจ้งผู้ชมได้ฟังกันเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาก็ทราบกันแล้วนะว่าจะมีการเรียกว่าเตรียมแผนงานไว้เรียบร้อยแล้วหากมีฝนตกลงมานะครับก็คือการนำเอากระสอบทรายนั้นมากั้นรอบบริเวณตัวของหลุมเอาไว้เพื่อกันน้ำนะครับไหลลงไป แน่นอนคุณผู้ชมว่าในส่วนของฝนที่ตกลงมานั้นมันก็มีตกลงไปตรงๆนะครับโดน ตัวของหลุมอย่างแน่นอนแต่ว่าการที่เขาเอากระสอบทรายมากั้นรอบบริเวณเอาไว้เนี่ยก็กันนะครับเหตุการณ์ที่น้ำเนี่ยมันจะไหลลงมา รวมกันอยู่ในหลุมนั่นเองนะครับ อันนี้คือภาพทั้งหมดที่คุณผู้ชมกำลังได้รับชมอยู่นะครับก็จะเห็นว่ามีในส่วนของเสาต่างๆน่าจะเป็นเสาเข็มหรือเปล่าผมไม่แน่ใจเดี๋ยวผมหันไปดู เอ่อน่าจะเป็นเสาไฟฟ้าเฉยๆนะ เมื่อกี้มองไม่ชัดขออภัยคุณผู้ชมนะครับสายตาสั้น มีรถแบ็คโฮนะครับเข้าประจำงานทำงานอยู่ แล้วก็บริเวณอีกฝั่งหนึ่งนะครับจะมีในส่วนของรถขนปูน มาอยู่ค่อนข้างเรียกว่า หลายคันเลยเมื่อกี้นับได้ประมาณ ห้าถึงหก คันนะครับ อันนี้เราไม่ได้ย้ายไปมุมนู้นนะเมื่อวานเนี่ยเราจะรายงานกันอีกบริเวณหนึ่งก็คือบริเวณที่มีการติดถนนเลยแต่ว่าเหมือนวันนี้ทางเจ้าหน้าที่เขาจะขอความร่วมมือนะครับกับนักข่าวให้ไม่ยืนบริเวณรอบถนนนะครับเพื่อให้ทางเจ้าหน้าที่เขาเนี่ยสามารถที่จะทำงานได้อย่างรวดเร็วฉับไวนะครับแล้วก็ไม่เป็นการปิดกั้นทางจราจรหรือว่าการสัญจรเดินผ่านไปมาของคนที่จะเข้ามาใช้บริบริการนะครับภายในโรงพยาบาลด้วยนั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของผู้ว่าชัชชาติกันบ้างนะคุณผู้ชม อีกสักเล็กน้อยนะครับก่อนที่จะจบการรายงานไปแล้วก็ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ว่าทางตัวของรฟม.เองเขาก็จะมีการแถลงข่าวนะครับในส่วนของความคืบหน้าต่างๆนะครับบริเวณที่มีการปฏิบัติงานตรงนี้นะซึ่งจะมีการแถลงข่าวในทุกๆเวลทุกๆวันนะครับเวลา สิบห้านาฬิกาเป็นต้นไปแล้วก็อย่างที่ทุกคนทราบนะครับว่า จากการที่ทางรฟม.เขาได้มีการยืนยันก็คือ ตั้งแต่เมื่อวานที่ผ่านมานี้นับนะครับต่อไปก็อีกสองสัปดาห์ จะคืนพื้นผิวถนนบริเวณนี้นะครับให้สามารถที่จะกลับมาสัญจรกันได้ตามปกติ เราก็ต้องมารอติดตามดูกันต่อไปนะคุณผู้ชม สักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตคุณผู้ชมดูข้อมูลนิดหนึ่ง อ่ะโอเค นายชัชชาติสิทธิพันธ์นะครับผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครได้มีการลงพื้นที่ติดตามความคืบหน้าการซ่อมแซมผิวถนนสามเสนนะครับที่ยุบตัวหน้าโรงพยาบาลวชิรพยาบาลโดยนายชัชชาตินะครับได้มีการระบุว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ได้มีการเทคอนกรีตอุดรอยรั่วในหลุมแล้วนะครับประมาณเจ็ดร้อยลูกบาศก์เมตรหรือประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ตันโดยพบว่าคอนกรีตบางส่วนนะครับไหลเข้าไปในอุโมงค์เจ้าหน้าที่นะครับจึงหยุดการเทปูนเพื่อรอให้คอนกรีตที่เทลงไปแห้งก่อนและจะปฏิบัติการอีกครั้งหนึ่งในเช้าวันนี้นะครับเบื้องต้นประเมินไว้ว่าอาจจะต้องใช้คอนกรีตประมาณ หนึ่งพัน ลูกบาศก์เมตรหรือ สองพันสี่ร้อย ตันหลังจากนั้นนะครับจะทำผนังคอนกรีตตามขั้นตอนทางวิศวกรรมต่อไปซึ่งตลอดทั้งคืนที่ผ่านมานะครับถือว่าสภาพภายในหลุมมีความเสถียรคงที่แต่เมื่อคืนนะครับก็ยังมีดินสไลด์ลงมาเล็กน้อยประมาณ ห้าสิบ เซนติเมตรแต่ยังไม่ได้มีการส่งผลกระทบเป็นวงกว้างหรือมีใครได้รับบาดเจ็บนะครับส่วนสายไฟที่พบว่ามีการดึงรั้งอาคารสน.สามเสนนั้นเจ้าหน้าที่จะตัดออกนะครับโดยการเฝ้าระวังอาคารสน.สามเสนปัจจุบันผู้เชี่ยวชาญจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ร่วมกับ ขอไปครับจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับร่วมกับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้นำอุปกรณ์มาติดตั้งเพิ่มเพื่อดูการสั่นไหวและยังไม่อนุญาตให้บุคคลที่ไม่เกี่ยวข้องเข้าไปในพื้นที่อาคารบริเวณดังกล่าวนะครับ ขณะเดียวกันนะวันนี้ก็จะมีการส่งเจ้าหน้าที่ลงเข้าไปสำรวจด้านล่างภายในอุโมงค์เพื่อสำรวจปูนนะครับที่เทลงไปและดินรวมถึงสำรวจบริเวณอุโมงค์บางส่วนที่แตกประมาณสามสิบตารางเมตรทำให้ดินสไลด์เข้าไปกระจายอยู่เป็นระยะทางกว่าสิบเมตรนะครับและบางส่วนเนี่ยก็จะกระจายอยู่ภายในตัวสถานีอีกสี่สิบเมตรซึ่งพบว่ามีรถตำรวจสองคันนะครับโดยเป็นรถยกหนึ่งคันและรถยนต์ส่วนตัวอีกหนึ่งคันทางรฟมนะครับจะดำเนินการนำรถดังกล่าวออกนะครับให้หลังจากที่ซ่อมแซมพื้นผิวถนนเป็นที่เรียบร้อยแล้วและเจ้าหน้าที่นะครับยืนยันจะซื้อรถป้ายแดงชดใช้ให้กับผู้เสียหาย ส่วนความกังวลนะครับเกี่ยวกับสภาพอากาศผู้ว่าราชการกรุงเทพนะครับระบุว่าแนวโน้มวันนี้คาดว่าจะมีฝนตกอยู่ในพื้นที่กรุงเทพมหานครประมาณร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่นะครับเจ้าหน้าที่ได้เตรียมความพร้อมติดตั้งเครื่องสูบน้ำและรอพื้นที่สี่จุดนะครับเพื่อไม่ให้น้ำไหลเข้าไปในหลุมรวมถึงมีการตั้งกระสอบทรายกั้นเพิ่ม ขณะเดียวกันนะครับวันนี้ทางโรงพยาบาลวชิรพยาบาลก็ได้มีการเปิดให้ผู้บริการผู้ป่วยนอกที่อาคารทีปากรรัศมีโชติตามปกติแล้วนะครับหลังจากประเมินว่ามีความปลอดภัยในการให้บริการซึ่งทางฝั่งโรงพยาบาลวชิรพยาบาลก็มีเสาเข็มที่ลึกรวมถึงกำแพงกั้นดินนะครับห่างจากจุดดินสไลด์หกเมตรและมีการประเมินจากเจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญทางด้านวิศวกรรมนะครับซึ่งไม่เหมือนกับทางฝั่งอาคารสถานีตำรวจสามเสนที่ไม่มีกำแพงกั้นดิน ประชาชนที่จะเดินทางเข้ามาโรงพยาบาลนะครับสามารถใช้เส้นทางข้ามสะพานกรุงธนหรือสะพานสังฮีถนนราชวิถีนะครับสามารถตรงไปยังอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิได้แต่หากจะเข้าทางโรงพยาบาลให้เลี้ยวซ้ายเข้าถนนขาวนะครับและเลี้ยวขวาถนนสังคโลกเข้าโรงพยาบาลหรือจะตรงไปถนนสุโขทัยและเข้าด้านข้างอาคารทีปกรรัศมีโชตินะครับเบื้องต้นการจราจรในช่วงเช้ายังไม่ติดขัดมีเพียงรถหนาแน่นและก็มีเพียงรถหนาแน่นนะชม แต่เคลื่อนตัวได้บริเวณสะพานข้ามสังฮี อันนี้ก็น่าจะเป็นนะครับอัปเดตทั้งหมดนะครับของความคืบหน้าในวันนี้คุณผู้ชมต้องรอติดตามกันต่อไปนะว่าภายในสองสัปดาห์เนี่ยเจ้าหน้าที่เขาสามารถที่จะเอ่อเรียกว่า ดำเนินการนะครับคืนพื้นผิวถนนให้กลับมาใช้งานได้อย่างปกติหรือไม่นะครับ อันนี้ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปในส่วนของวันนี้ก็จะมีในช่วงเวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาอีกหนึ่งรอบก่อนที่จะมีการให้สัมภาษณ์นะครับในส่วนของความคืบหน้าต่างๆซึ่งเราก็จะทำการรายงานผู้ชมได้รับชมกันอีกครั้งหนึ่งโดยเร็วที่สุดนะครับสำหรับการรายงานสดในวันนี้ผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับหลังจากนี้ถ้าเกิดมีอัปเดตเพิ่มเติมในส่วนของกรณีที่เกิดขึ้นรวมถึงข่าวสารสำคัญต่างๆนะครับเราจะทำการรายงานให้ผู้ชมได้รับชมกันอีกครั้งหนึ่งโดยเร็วที่สุดขอบคุณผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมครับเจอกันใหม่สำหรับการรายงานในครั้งหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ